ครับก็ ปลูกต้นเข้าพรรษานะครับจะออกสีเหลืองๆนะครับหน้า หน้าเข้าพรรษาเท่านั้นนะครับหน้าอื่นก็ไม่ออกนะครับหน้านี้จะออกเราปลูกเอาไว้แล้วก็มี เชื้อมีเมล็ดมัน หล่นเอาไว้นะครับมันก็จะออกมาเยอะอยู่นะครับ ทีนี้ก็เราเพาะเอาไว้มัน หน้าแล้งเนี่ยมันไม่ไม่ไม่เห็นนะครับไม่รู้ว่ามันจะมีหรือไม่มี แต่พอหน้าฝนมาปุ๊บมันก็ออกมาครับเยอะเป็นเป็นพุ่มเป็นพวงเยอะ
เยอะเลยค่ะ
แล้วก็ต้องปลูกเอาใส่กระถางเอาไว้นะครับอีกอ่าไม่นานก็เป็นดอกครับ ก็เอาเอาใส่กระถางไว้นะครับก็แป๊บเดียว เป็นดอกไม้ที่เป็นตามฤดู ฤดูของเข้าพรรษา จากกรกฎาจากก็ไม่ใช่กรกฎาตั้งแต่มิถุนาไปนี่แหละครับเริ่มมีดอกนะ ก็จะไปจนนู่นนะครับ ออกพรรษานู่นแหละ นะถึงถึงจะวายนะ คือช่วงเข้าพรรษาเขาจะออกดอกมันสีเหลืองเหมือนพระ เข้าพรรษานะก็เรียกดอกเข้าพรรษา จริงๆไม่ใช่มีแต่ที่นี่นะมีหลายที่ที่
เสียดายจังเลยอ่ะ ไม่ได้ราก
แถวภาค กลางทางสระบุรีลพบุรีเนี่ยก็มีนะมีเป็นมีงานมี มีงานเกี่ยวกับต้นเข้าพรรษาด้วยดอกเข้าพรรษาเนาะก็เอาไปวัดเอาไปช่วงเข้าพรรษา เทศกาลนะครับเนาะ เราก็ปลูกเอาไว้ครับเป็น ความสวยงามเป็นความรุ่งเรืองก็ว่าได้สีทอง มันมีความหมายเยอะนะครับความหมายแต่อย่างน้อยๆเรา รักษาธรรมชาติครับ ธรรมชาติให้ แต่ละฤดูก็จะมีพืช ตามฤดูนะหมายถึงดอกไม้นะครับ เป็น ไม้ดอกไม้ดอกแล้วเป็นพืชล้มลุก อยู่สามเดือนสี่เดือนเขาก็จะหายจางไป นะครับ นี่ก็ป้าเพียกก็มาขยายครับมาขยายออกไป นะขยายไปเรื่อยๆนะครับให้ให้ ให้มัน งามบางทีถ้ามันอยู่เป็น เป็นเยอะๆมันอาจจะไม่ขึ้นนะมันมันขึ้นยากมันมันเบียดกัน เราต้องแยกออกมาเป็น เป็นกอเป็นอะไรต่อไปก็ขยายเองนะขยายเองมันอย่าง อย่างกอนี้เนี่ยนะครับนี่เรา เอาไว้นี่ลูกมันขึ้นมาเยอะเลยเนี่ยนะหน่อมันนะเต็มเลยนะครับอีกสักหน่อยก็จะเต็มกระถาง นะแต่ละ จุดนะที่เราทำเอาไว้ปลูกเอาไว้มันก็ ดอกร่วงหล่นลงเองนะครับปีต่อไปก็ไม่ต้องมาปลูกยากเลยมันก็จะขึ้นเองนะเราก็เก็บรวบรวมไว้หน้าแล้งนะ เพราะหน้าฝนมันมันมาโดยธรรมชาตินะ
แต่อันนี้ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นเมล็ดของนี้
อืม อืม
ป้าก็เลยเอา เอาเมล็ดมันเลยหลาไปหน่อย
อืมอืม
เอาสุมสุมลงกล้าลองดูว่ามันจะเป็นต้นอะไรนะ ที่แท้แล้วมันก็เป็นต้น
ครับ
เอ่อเข้าพรรษา
ต้นเข้าพรรษา
ก็เลยเสียดายนะคะ มัน ถ้ามันอยู่แบบนี้มันก็จะไม่โตนะคะ มันแออัดเดี๋ยวป้าจะต้อง ขยายมัน
ครับวันนี้ก็ได้อ่านี่มาปลูกด้วยนะครับเขาเรียกว่าต้น ดอกหอนไก่ใหญ่นะหอนไก่ใหญ่ที่เป็น หอนไก่ที่เป็น พั่วใหญ่ๆนะ ก็ได้มาปลูกนะก็ปลูกลงไปแล้วล่ะ นะในวันนี้ก็ปลูกไปหลายชนิดอยู่ ปลูกเอาไว้ ก็เพื่อเอาพันธุ์ไว้นะครับ เอาพันธุ์เก็บรักษาไว้เพื่อเพื่ออนาคตข้างหน้าเราก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นเราก็เอาจากสวนของเราเองขยายพันธุ์เอง ก็ส่วนต้นอื่นๆก็แตกหน่อเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก หางกระรอกนี่ก็มีลูก มันร่วงลงแล้วมันก็ขึ้นมาก็เยอะอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้ขยาย อยากจะขยายอยู่นะครับต้นจานแดงดอกจานแดงเนี่ยก็ก็มี อ่าลูกมันร่วงหล่นแล้วก็ ขยายพันธุ์แตกเยอะเหมือนกันครับก็จะพยายามจะเก็บเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อว่าอนาคตเราอาจจะต้อง อ่าเอาไป ไปปลูก นะมีคนมาซื้อนะครับเอาไปปลูกที่ตามปั๊มน้ำมันหรือว่าสถานที่ร้านอาหารอะไรต่างๆเขาก็จะอาจจะมาซื้อเนาะเราก็จะเก็บเอาไว้ก่อนนะ เป็น เป็นกล้องเบอร์เบอร์ยังไงไม่ไม่ชัด ป้าเปียกทำงานอยู่นะครับ
เป็นมันเป็นเป็นเหงื่อหรือเปล่าที่โดนหน้า
ไม่ไม่รู้มันมันอยู่ที่กล้อง
ต้องอาจจะโดนเหงื่อ โดนละอองนะ
ก็ พยายามมาออกแต่มันจะเป็นมัวมัวไม่รู้เป็นอะไร เป็นกับกล้องไหม ไม่เป็น
ก็เช็ดหน้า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 กล้อง
เช็ดแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ save นะไม่ไม่ได้ save ไม่ได้มาในชุด ลุยสวนเลยไม่ได้ทายากันยุงอะไรยุงยุงตัวเล็กเยอะมากเลย คุณลุงระวังด้วย ดิฉันต้องสลัดสลัดสลัดยังกับ ยังกับอะไรก็ไม่รู้
กล้องมันไม่ชัดมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ เอฟ ซี เออ เออ มากลับมาต้องขออภัยนะครับ เอฟ ซี บางทีดูไม่ชัด อันนี้ชัดแล้วนะครับ ยังไงต้องขออภัย เอฟ ซี ก็ยุงก็เยอะครับตอนนี้ต้องเร่งปลูกละครับเดี๋ยวมันมันมาได้กลิ่นแล้วมันมานะ
เห็นไหมเหมือนฝูงผึ้งเลย
มันอันตรายเหมือนกันนะครับยุงหน้านี้ นะ ปลูกไว้
มาอย่างเหมือนฝูงผึ้งเลย
หลายๆกอหลายๆนั่นก็ได้เนาะ ปลูกเอาไว้เป็นหลายๆต้นก็ได้รวมกัน
ไม่หรอกค่ะคุณลุงเดี๋ยวมันไม่ขึ้นอีก
ก็
เอาใส่หลายต้นเดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นดอกเข้าพรรษานะครับมันดูนะดูใกล้ๆนี่มันสวยนะครับมันสวยมันเป็นสีเหลืองงามเลยนะฮะมันก็จะออกเยอะอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่เยอะแต่อีกสักหน่อย เราปลูกไว้นี่จะออกเยอะครับเนี่ย เป็นสีเหลืองนะครับ ที่ป้าเปียกปลูกนี่ก็พันธุ์เดียวกันสีเหลืองอย่างเดียวไม่ไม่ไม่มีสีอื่นแต่ว่าที่นี่มีดอกเข้าพรรษาอีกแบบหนึ่งสีขาวนะครับสีขาวเป็นเหมือนดอกกระเจียว ก็เป็น
มีด้วยอยู่มุมโน้น
เข้าพรรษาเหมือนกันครับเข้าพรรษาเหมือนกันเพราะช่วงนี้มี พืชที่เป็นไม้เข้าพรรษาเยอะเหมือนกันนะครับเป็นดอกกระเจียวอันหนึ่งก็เป็นปทุมมา
แล้วก็เป็นในเทพสถิตสีขาว
ก็มี เทพ เทพสถิตสีขาวเนี่ยครับออกมาเขาเขาก็เรียกเหมือนกันนะ บอกว่าเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยก็สีเหลืองก็หมายถึง พระนะ แต่ว่าสีขาวก็หมายถึงความบริสุทธิ์พี่น้อง
ก็อยู่ในตระกูลเข้าพรรษาแต่ว่าที่ที่เขาเรียกว่าเทพสถิตมันเป็นเหมือนพันธุ์ที่มาจากอำเภอเทพสถิตน่ะตรงนั้นน่ะ
อืม อืม ดอกกระเจียวมาจากเทพสถิตนะใช่มันส่วนใหญ่ดอกกระเจียวมาจากทางโน้นนะฮะ มาจากอำเภอ จังหวัดชัยภูมิแต่ว่าเป็นอำเภอทางอำเภอเทพสถิต วิธีปลูกก็ง่ายนะครับแค่เอาต้นมา มาปักลง ตามที่เราต้องการปลูกง่ายๆครับรากมันเยอะ นะรากเยอะ เอาไปก็ติดละ ไม่ต้องการปุ๋ยอะไรมากมายเนาะหน้านี้มันขึ้นของเขานะ เป็นโดยโดยธรรมชาติของเขาอยู่แต่ถ้ารวมไว้เยอะๆมันอาจจะไม่งาม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ดูยุงคุณลุง